รีวิวการปรับใหม่ Zanis เพิ่มเอฟเฟกต์ stand ทุกสกิน เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟ beta นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ดูว่าการปรับใหม่ Zanis แต่ละสกินจะเป็นยังไงนะครับ สกินแรกเป็นสกินน้ำแข็งนะครับ มาดู ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ออร่าใหม่นะ ประมาณนี้เลย สกินนี้ก็จะออกแนวแบบน้ำแข็งนะครับ ตัวใหญ่มาก และที่สำคัญ Zanis มีการปรับแล้วก็ rework ใหม่ด้วยนะครับ ใครที่สนใจจะดูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ สรุปไว้ให้ละ เฮ้ยแต่ว่าการ ulti ใส่ creep นี่เราไม่ได้ stack แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกินแรกนะครับ สีแบบน้ำแข็ง ต่อไปเป็นสกินอะไรเนี่ย โอ้โหจำไม่ได้ละ Zanis มีสกินนี้ด้วยเหรอ แต่ว่ามาดูออร่ากันก่อนนะครับปึ๊บ เห็นไหม ออร่าไม่เยอะนะ มันจะเรืองแสงนิดนึงนะครับ ก็จะเบากว่าสีเมื่อกี้นะ สีเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบออร่าน้ำแข็งไปเลย แต่ละสีแต่ละสกินนี่จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะพยายามให้ดูไปนะ อาวุธก็จะเรืองแสง ถ้ามี stack เยอะ มาถึงสกินต่อไปกันบ้างนะครับ จำไม่ผิดนี่สกินนี้คนใช้เยอะอยู่นะ ออร่าสีอะไรเนี่ย เฮ้ย เป็นสีฟ้าเหรอ ออร่าเป็นสีฟ้าเหรอ ออร่าสกินนี้เป็นสีฟ้านะครับ โอเค ว่าเอา dark เร็วอยู่พอสมควร โอ้โห แต่ตอนตีนี่ <laughs> สเก็ตนี่แสบตาจะจัด มาดูตัวอย่างสกินสุดท้ายกันบ้างนะครับ อันนี้สวยมาก ก็เหมือนร่างมันก็จะออร่าขึ้นมาเนี่ยเป็นร่างทอง เนี่ยเห็นไหมสวยไหม โคตรเท่เลย <laughs> นี่ไปไหนใครก็กลัวเห็นชัดมากเลยนะครับ แล้วดูสะเก็ด ชอบเอฟเฟกต์สะเก็ดระเบิด <laughs> สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ เป็นพลัง6 stack ออร่าเนี่ยเอฟเฟกต์ใหม่ แต่ละ skin นะเอาพอดูแบบตัวอย่าง เวลา ulti แล้วได้ stack เนี่ยก็จะตีไกลขึ้นตีแรงขึ้นด้วยเห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้ครับ